สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ movenpick นะครับ maple walnut นะครับตัวนี้เป็นไอติมนะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับข้อ 1 มันเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับข้อที่2นะครับ maple walnut เนี่ยไม่ค่อยเคยเห็นใครทำนะไม่เคยทำเคยไปสวินเซ่นก็ไม่เจอรสนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้นะครับว่ารสนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับตรงนี้ก็เขียนว่าเป็นนะครับไอศครีมนมผสมวอลนัทเคลือบคาราเมลและซอสมาเปิลเดี๋ยวก่อนมีคาราเมลด้วยเหรอแต่ข้างบนนี้นะเขียนว่า maple walnut นะครับไม่มีคาราเมลแต่ความจริงมันมี 3 อย่างนะครับก็คือเมเปิลนะครับแล้วก็คาราเมลแล้วก็วอลนัท3อย่างโอเคครับอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับในนี้เขียนว่าเป็นนม 30% นะครับครีม 25% น้ำตาล 10% นะครับซอสมาเปิล 10% กลูโคสไซรัป 7% นะครับแล้วก็วอลนัทเคลือบคาราเมล 7% นะครับผมโอเคครับคราวนี้มาชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้างข้างบนนี่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับนี่เป็นแกะออกมานะครับเป็นช้อนของเขานะครับปึ๊บนี่นะครับของต่างประเทศเนี่ยเขา ชอบบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคือเนี้ยปุ๊บเนี่ยแกะออกมานะครับมีช้อนอยู่ข้างในของไทยเนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยจ่ายตังค์เอาช้อนมาใช่ไหมครับไม่ใช่ครับนี่เนี่ยซ่อนช้อนไว้ค่อนข้างจะดีนะครับนี่นะครับปึ๊บอย่างนี้แล้วโอเคนะครับประมาณเนี่ย โอเค แกะออกมานะครับนี่ก็จะเจอชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับปึ๊บโอเคคราวนี้ก็ปึ๊บแกะออกมานะจ๊ะมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง โอเคนะ กลิ่นคาราเมลดีเฮ้ยกลิ่นคาราเมลดีมากเลยใครที่ชอบคาราเมลเนี่ยจะชอบนะเพราะเป็นกลิ่นคาราเมลแบบเข้มข้นนะครับนี่สีประมาณนี้นะจ๊ะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคเลยอ่ะ คือ ตัวเนี้ย ใครที่ชอบคาราเมลรสชาติแบบเข้มข้นนะครับได้นะครับ คือ อย่างแรกนะครับ อันเนี้ย เรื่องของไอติมนิ่ม นะครับเป็นไอติมนมที่นิ่ม ซอส มาเปิล คาราเมลและวอลนัทค่อนข้างที่จะเข้ากันนะครับคือ ซอสมาเปิลอ่ะ มันก็มีความ สำหรับคนไม่เคยกินมาเปิลจะบอกครับว่ามันมีความรสชาติแบบใกล้เคียงคาราเมลแต่นะครับมันไม่มีความหวานของคาราเมลมันจะเป็นแบบกลิ่นของเมเปิลออกมาครับเฮ้ยดังนั้นเนี่ยโอเคนะตรงซอสตรงนี้มีความเข้มข้นและที่สำคัญนะครับเป็นซอสแบบฝรั่งอ่ะคือไม่ขมด้วยเอ้ยคือขมนะครับแล้วไม่หวาน ของฝรั่งเนี่ยเขาจะเน้นรสชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็แบบความหวานเนี่ยน้อยมากแต่ของไทยครับชอบเอาความหวานนำครับเฮ้ยตัวนี้ดีนะแล้วก็มีกลิ่นคาราเมลอ่อนๆออกมานะครับก็โอเค ซอสเมเปิลได้เป็นความเป็นเมเปิลอ่ะแล้วคราวนี้วอลนัทนะครับเนี่ย คือแบบ กินไปเนี่ย เขียนว่าวอลนัท 7% ก็น้อยนะแต่ความจริงอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ที่เป็นชิ้นวอลนัทเล็กๆเนี้ยมันก็จะแบบ ซ่อนอยู่ในทุกอันนะที่เราตักขึ้นมานะครับ โอเคดี ตัวเนี้ย สไตล์ยุโรปจริงครับต่างชาติคือว่าเป็นไอติมแบบนมเข้มข้นแล้วก็เน้นรสชาติของนมนะครับแล้วก็เมเปิลออกมาคาราเมลมีน้อยมากอ่ะไม่บอกว่ามีคาราเมลก็จะได้กลิ่นออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ ที่ชอบก็คือความกรุบความกรอบของวอลนัทนะครับมันแบบกรุบกรอบแบบนิ่มๆอ่ะมันคล้ายๆแบบไอ้ถั่วลิสงบ้านเราครับแต่มันคนละอย่างนะเพราะมันมีกลิ่นและรสชาติคนละอย่างแต่ให้เวลากัดก็ให้ความรู้สึก ที่นิ่มกว่าถั่วลิสงครับแต่ว่าเวลากินแล้วมันกรุบกรอบๆยังไงโอเคถือว่าทำได้ดีนะครับแบบ โอเคอ่ะ อันนี้ก็109 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับโอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้ไปเลยแบบนี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ